บท 91 ดวงอาทิตย์ 91.1 ขอสาบานด้วยดวงอาทิตย์และแสงสว่างของมัน 91.2 และด้วยดวงจันทร์เมื่อโคจรตามหลังมัน 91.3 และด้วยเวลากลางวันเมื่อประกายแสงมันจากดวงอาทิตย์ 91.4 และด้วยเวลากลางคืนเมื่อปกคลุมมัน 91.5 และด้วยชั้นฟ้าและที่พระองค์ทรงสร้างมัน 91.6 และด้วยแผ่นดินและที่พระองค์ทรงแผ่มัน 91.7 และด้วยชีวิตและที่พระองค์ทรงทำให้มันสมบูรณ์ 91.8 แล้วพระองค์ทรงดลใจมันให้รู้ทางชั่วของมันและทางสำรวมของมัน 91.9 แน่นอนผู้ขัดเกลาชีวิตย่อมได้รับความสำเร็จ 91.10 และแน่นอนผู้หมกมุ่นมันด้วยการทำชั่วย่อมล้มเหลว 91.11 พวกซะมูดได้ปฏิเสธด้วยการละเมิดขอบเขตของพวกเขา 91.12 เมื่อคนเลวทรามที่สุดของพวกเขาได้รีบรุดไปฆ่าอูฐตัวเมีย 91.13 แล้วรอซูลของอัลเลาะห์จึงกล่าวแก่พวกเขาว่าอย่าทำร้ายอูฐของอัลเลาะห์ และอย่าขัดขวางการดื่มน้ำของมัน 91.14 แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อบีแล้วพวกเขาก็ได้ฆ่ามันดังนั้นพระเจ้าของพวกเขาจึงได้ทำลายล้างพวกเขาเนื่องจากเพราะความผิดของพวกเขา แล้วพระองค์ทรงลงโทษพวกเขาอย่างถ้วนหน้ากัน 91.15 และพระองค์มิทรงหวาดหวั่นต่อปั้นปลายพวกมัน